สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ กลับกันมาอีกครั้งนะครับกับ Anime Review ซึ่ง part นี้จะเป็น part ที่ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ ซึ่งจะแยกออกมาอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ตัวคลิปหลักนั้นยาวเกินไปนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครกันนะฮะ ตัวละครหลักของเรื่องอย่าง เฮียวโด อิเซนะครับ ซึ่งพากย์โดยคาชิยุกินะครับ ตำแหน่งก็คือพาวนะครับ โดยใช้อาวุธเป็น Secret Gear นะว่า Booster Gear นะครับ แขนขวาของเขาสวมอาวุธที่เรียกว่า Booster Gear หรือก็คือ Red Dragon Emperor Grotter Grotter Gauntlet อะไร Gauntlet อะไรก็ตามนะฮะ เป็นอุปกรณ์หนึ่งในสิบสาม Longinus นะฮะ เป็นอุปกรณ์หนึ่งในสองมังกรแห่งสวรรค์ก็คือ เด็กแรงนะครับ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า จักรพรรดิแห่งมังกรแดงที่สิงสถิตอยู่ในอาวุธของเขานะครับ เขาสามารถเพิ่มพลังนะครับ ของเขานะครับ ทุกๆสิบวินาทีอย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ ก็คือเพิ่มพลังของตัวเองให้เป็นสองเท่าจากพลังปกติของตัวเองทุกๆสิบวินาทีนะครับ โดยพลังนี้เนี่ยสามารถฆ่าได้แม้กระทั่งพระเจ้าหรือจอมมารกันเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับตัวละครต่อมานะครับ นามว่าเลเกโมลี่นะครับ เป็นนางเอกของเรื่องก็ว่าได้นะครับ พากย์โดยฮิกาสะโยโกะนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่สาม ตัวละครหลักฝ่ายหญิง สืบเชื้อสายปีศาจชั้นสูง เลือดบริสุทธิ์จากตระกูลเกมอรี่นะครับ รู้จักกันใน ชื่อว่าคริมสัน เฮดลูนพินเซสนะครับ หรือเจ้าหญิงแห่งการทำลายล้างในโรงเรียนของเธอ เป็นสาวสวยระดับไอดอล หรือก็คิดเรียกทุยเรียกได้ว่าเป็น เน็ตไอดอลนะครับ ไม่ใช่เน็ตไอดอลสิเอ่อ school idol นะครับ ดาวโรงเรียนกันไปนะครับผม และเธอยังเป็นประธานชมรมวิจัยลึกลับนะครับ ก็คือ มันก็คือกลุ่มของ พวกปีศาจของเธอนั่นเองนะครับผม ตัวละครต่อมาก็คือเอเชียอาเจนโตนะครับ พากย์โดย อาซากุระอัตสึมินะครับ ตำแหน่งบิชอปนะครับ พลัง Secret Gear ก็คือ Twilight Healing ครับ เป็นแม่ชีจากโบสถ์ผู้ใสซื่อบริสุทธิ์นะครับ ไม่รู้เรื่องโลกภายนอกมากนัก ก่อนที่จะย้ายมาเป็นนักเรียนมัธยมปลายปีที่สองนะครับ หลังเหตุการณ์ที่ เรียนแนนะครับ ยูมาได้นำไอเทมแห่งการรักษาที่มีผลกับทั้งมนุษย์นางฟ้ารวมถึงปีศาจออกมาจากร่างเธอได้ฟื้นคืนชีพมาครั้งในฐานะปีศาจนะครับ ก็อย่างที่ว่าแหล้ว เธอเคยเป็นอ่า sister นะครับของโบสถ์มาก่อนนะครับ ตำแหน่งตอนนี้ก็เป็นบิชอปของตระกูลเกรมอรี่นะครับ สรุปก็คือเธอกลายมาเป็น ปีศาจหรือซาตานนั่นเองนะครับผม ตัวละครต่อมานั่นก็คือ เฮเมจิมะ อาเคโนะนะครับ พากย์โดย อิโต ชิซุกะ ตำแหน่งควีนนะครับ ซึ่งก็ลืมบอกกันไปนะครับว่าเลเกโมลี่นั้นเป็นตำแหน่งคิงนะครับ เพราะฉะนั้นเธอคนนี้นั้นก็คือควีนหรือก็คือรองกิวนะครับ ไม่ใช่นะครับผมเป็น รองประธานนะครับ ไม่ใช่รองประธานนั่นแหละรองประธานนั่นแหละ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่สาม เป็นรองประธานชมรมวิจัยเรื่องลึกลับ และยังมีอำนาจสั่งการ เป็นรองนะครับ จากลีอัสนะครับ รวมถึงพลังของเขา ก็ถือว่าเป็นพลังที่แข็งแกร่งนะครับ อย่างเช่นชายามิโกะแห่งสายฟ้านะครับ แน่นอนนะครับ ชื่อแบบนี้นะฮะเขาก็ต้องใช้สายฟ้า เชี่ยวชาญด้วยการโจมตีเวทมนต์หลายประเภท โดยเฉพาะสายฟ้าที่รุนแรงครับ เป็นสาวซาดิสเซ็กซี่ดูด ดูดดึงจิตใจของผู้ชมนะครับ และดูใจดีนะครับ แล้วก็ เมื่อเวลาเธอต่อสู้นั้นเหมือนกับเธอเปลี่ยนเป็นคนละคนกันไปเลยนะครับ ดูซาดิสเล็กน้อยนะ แล้วก็สิ่งนี้ครับ สิ่งนี้เขาคือโลลิคอนครับ โลลิคอนก็คือโทโจโคเนโกะนะครับ พากย์โดย ทา คาทา สุ อายนะนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่หนึ่งสาวเงียบตัวเล็กและพละกำลังพละกำลังนะครับ เยอะมาก ตำแหน่ง ร็อก ไม่ใช่ล็อกนะครับ ลูกนะครับ ของกลุ่มนะครับ บ่อยครั้งจะโดนโจมตี จะโจมตีอิเซนะครับ เมื่อคิดที่จะพยายามทำเรื่องลามกกับเธอนะครับผม คิบะ ยูโตะนะฮะ พากย์โดยโนจิมะเคนจินะครับ ตำแหน่ง Knight Secret Gear คือ Sword Bird นะครับ นักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่สองเป็นคนสุภาพเก่งหลายด้าน และเป็นที่นิยมในกลุ่มนักเรียนหญิงเรียกง่ายๆก็คือ อ่า เป็นดาวโรงเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าเป็นดาวดาวเป็นสำหรับผู้หญิงใช่ไหม เขาเป็น ผู้ชายคนหนึ่งที่ป๊อปคนหนึ่งในโรงเรียนนะครับ อยู่ในตำแหน่ง Knight ตระกูลแกมโมลี่นะครับและเป็นเพื่อนสนิทกับอิเซในชมรมของเขา อาวุธของเขาคือ Sword Bird หรือก็คือ Creation of the Demonic Sword นะครับ มีคุณสมบัติที่จะเปลี่ยนดาบปีศาจสามารถดูดกลืนแสงได้นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเพื่อต่อต้านไฟก็ได้ เขาสามารถสร้างดาบศักดิ์สิทธิ์ ได้ทุกอย่างนะครับ และเขาไม่ชอบพวกดาบศักดิ์สิทธิ์ Excalibur อะไรพวกนั้นนะฮะ ส่วนเซโนเวียนะครับ พากย์โดยทานาดะทานาดะลิสะนะครับ สาวผมสั้นสีน้ำเงินจากโบสถ์โรมันคาทอลิกนะครับ เป็นคนที่สงบและพูด เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะฮะ และสามารถใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์กับโล่ได้ เธอถูกส่งมาพร้อมอิลีน่านะครับ เพื่อให้ค้นหาและทำลายดาบ Excalibur ที่ถูกขโมยไป อาวุธที่ใช้คือหนึ่งในเจ็ดดาบ Excalibur นะครับ หรือก็คือ Excalibur Destruction นะฮะ ชิโด อิลิน่านะครับ สาวผมทอง twintail นะครับ เพื่อนวัยเด็กของอิเซที่เป็นชาวคริสเตียนที่เคร่งครัดนะครับ เธอเป็นผู้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ต่อกรกับพวกปีศาจ ทุกครั้งจะสวดมนต์ก่อนต่อสู้หรือสังหารศัตรูเสมอ ถึงเธอจะชอบอิเซแต่ก็ชอบเมื่อรู้ว่าเขาเป็นปีศาจอาวุธที่เธอใช้ก็คือหนึ่งในเจ็ดดาบ Excalibur นะครับ Excalibur Mimics คนสุดท้ายนะฮะของเรานะฮะแกสเปอร์วลาดินะฮะพากย์โดยซาคุระอายาเนะนะฮะแวมไพร์เลือดผสมมนุษย์นะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งของลูก Secret Gear ก็คือ Forbidden Barlowview นะฮะเป็นเด็กหนุ่มนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิงนะฮะถึงเขาจะใส่กระโปรงก็เถอะ ที่ชอบคอสเพลย์เป็นผู้หญิงและอยู่ในตำแหน่งบิชอปตั้งแต่ก่อนที่พวกอิเซจะมาปกติและจะอาศัยอยู่ในลังกระดาษ และไม่ค่อยถูกกับคนจำนวนมาก จึงชอบซ่อนตัวจากผู้คนนะครับ เนื่องจากเป็นแวมไพร์ทำให้มีคุณสมบัติบางอย่างนะครับ เช่นควบคุมค้างคาวได้แต่ไม่ได้รับอันตรายจากแสงที่ความสามารถอาวุธศักดิ์สิทธิ์ Forbidden Barlowview นะครับ มีพลังขนาดที่ใช้หยุดเวลาได้ เขาสามารถเขาไม่สามารถควบคุมได้ดีนักนะครับทำให้ลีอัสได้รับคำสั่งจากผู้เฒ่าให้ผนึกเขาเอาไว้จนกว่าจะโตพอที่จะควบคุมพลังได้หลังจากที่เขาได้รู้จักกับอิเซเขาก็สามารถควบคุมพลังได้ดีขึ้นแล้วก็ดื่มเลือดของอิเซนะครับซึ่งจะทำให้เขาอยู่ใกล้กับอิเซบ่อยขึ้นนะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครทั้งหมดนะฮะใครที่ชอบนะฮะคิดว่าอยากจะดูนะครับก็ไปดูกันได้นะครับเรื่อง High School DXD นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ